การทำธัมมวิจยะ ธัมมวิจยะแค่เราเจริญสติด้วยการตามรู้ตามดู 1. อาการเคลื่อน อาการหยุดที่เป็นจังหวะจังหวะ ด้วยการสร้างจังหวะหรือในอิริยาบถใหญ่ ยืน เดิน นั่ง นอน และอิริยาบถย่อย ลืมตา อ้าปาก เคี้ยว กลืน เหลียวซ้าย แลขวา ให้สังเกตก่อนเปลี่ยน ขณะเปลี่ยน หลังเปลี่ยน 2. ให้สังเกตเวทนาทางกาย จากเบาไปหาหนัก จากหนักไปหาเบา ในท่านั่งแบบต่างๆ ท่ายืน ท่าเดินแบบต่างๆ แต่ละท่าประมาณ 5-10 นาที โดยให้สังเกตอาการเวทนาทางกายที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วดับไป ก่อนเปลี่ยนอิริยาบถ ขณะเปลี่ยนอิริยาบถ และหลังเปลี่ยนอิริยาบถ ปฏิบัติและศึกษา สังเกต ทดลองทำแบบซ้ำซากต่อเนื่องทั้งวัน ก็จะเห็นผล ตรงกับสิ่งที่หลวงพ่อเน้นย้ำทั้ง7ประการดังต่อไปนี้ สิ่งที่หลวงพ่อพระมหาดิเรก พุทธยานันโทเน้นย้ำในการเจริญสติแบบเคลื่อนไหว สาระสำคัญที่อาตมาภาพได้นำมาเน้นย้ำในช่วงการเผยแผ่ในยุคหลังๆนี้ พุทธศักราช 2556 ถึง 2560 พอจะแยกเป็นประเด็นสำคัญๆได้ดังนี้ 1. เน้นให้ผู้ปฏิบัติเห็นความแตกต่างระหว่างสติแบบสัญชาตญาณกับสติแบบปัญญาญาณ 2. เน้นให้ผู้ปฏิบัติเข้าใจวิธีการเปลี่ยนแปลงกฎของไตรลักษณ์ให้เป็นกฎของไตรสิกขานั้นทำได้อย่างไร 3. เน้นการรักษาความสมดุลให้เกิดขึ้นทั้งรูปและนาม ด้วยวิธีการเจริญสติกับการออกกำลังกายทุกๆเช้า 4. เน้นการยกระดับกำลังของสติให้เข้มแข็ง และต่อเนื่องมากขึ้น ด้วยการจัดให้มีการเข้าเก็บอารมณ์เข้ม ให้แก่คนที่เคยเจริญสติมานานพอสมควรแล้ว 5. เน้นการสังเกตและการศึกษาการทำงานของกายและจิตในเชิงลึก เป็นธัมมวิจยะแบบรูปธรรม โดยให้สังเกตว่าการเปลี่ยนแปลงของรูปธรรมไปเป็นนามรูป และจากนามรูปเป็นนามธรรมได้อย่างไร 6. เน้นการศึกษาและเฝ้าดูการเกิดดับทั้งรูปและนาม และการที่จะบรรลุถึงความรู้สัจจะขั้นสูงสุดนั้น จำเป็นต้องผ่านจุตูปปาตญาณ คือการบรรลุถึงขั้นตอนการเกิดดับ ทั้งขั้นสมมุติและปรมัตถ์ 7. เน้นการฝึกฝนให้เห็นการเกิดดับไปตามลำดับ 7.1 เบื้องต้นให้ตามดูการเกิดดับของรูปนาม โดยผ่านการเคลื่อนไหว ให้ตามรู้การหยุดและการเคลื่อนของจังหวะมือให้ชัดเจนเสมอ 7.2 ตามรู้การเกิด ดับของเวทนาทางกาย ด้วยการตามดูอาการหนัก ไม่สบาย อาการเบา สบาย ที่ปรากฏในขณะเคลื่อนไหวกาย เห็นความรู้สึกทางกาย 7.3 ตามรู้การเกิดดับของจิต โดยผ่านความคิดที่กำลังเกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไปแต่ละครั้ง ให้ตามรู้เท่าทันความคิดทั้งดีและไม่ดี ให้ได้มากที่สุด แล้วสลัดทิ้งไป 7.4 ตามรู้การเกิด ดับ ของธรรมารมณ์ที่ผ่านเข้ามา ทางอายตนะทั้งหก ตามดูให้ถี่ละเอียดละเอียด จนเห็นการเกิดดับขั้นสุดท้าย อันเป็นอาการดับไปของอวิชชาอย่างสนิทและถาวร จนไปเห็นการเกิดดับอาสวะขั้นสุดท้ายคือ อวิชชาสวะ เป็นอันจบกิจ การดับทุกข์โดยสิ้นเชิง หลังจากได้ทำการพิสูจน์ตามหลักการทั้ง 7 ประการนี้ ด้วยการทำการสาธิตและทำเวิร์กช็อปในคอร์สอบรมในสถานที่ต่างๆ ทั้งในและต่างประเทศเป็นเวลา 1 ปี ผลปรากฏว่าผู้เข้าร่วมโครงการนี้ได้รับความก้าวหน้าในการปฏิบัติอย่างรวดเร็วและชัดเจน